สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตดีๆ with Expert กับเรื่องราวสุขภาพที่น่าสนใจค่ะ ใครที่ชอบกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งของแซ่บนะคะ ส่งผลมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงอาการของโรคกรดไหลย้อนกันค่ะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนะคะ พร้อมกับมีคำแนะนำดีๆค่ะ จากคุณหมออ้อมคนเดิมของเราค่ะ แพทย์หญิงกอบกาญจน์ ชุณหสวัสดิกุลค่ะ สวัสดีคุณหมออ้อมอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจ้ากรดไหลย้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วมันมีอาการยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะกรดไหลย้อนเนี่ยพูดถึงอาการก่อนเลยนะคะ อาการเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยจำเพาะหรอกบางคนเนี่ยพอมารู้อีกทีก็คือมีอาการแสบร้อนกลางอกนะคะ บางคนแบบหนูมีอาการร้อนใจหมอมันแสบร้อนข้างใน <laughs>
ร้อนตรงนี้ ร้อนข้างใน
ก็คือแบบว่าแสบร้อนกลางอกนะคะ บางคนมีอาการท้องอืดร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
ท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวนะคะ
อืม
บางคนมาร่วมกับอาการปวด ปวดเหมือนปวดโรคกระเพาะอะค่ะ
อ่า
เราก็แบบเอ๊ะเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่าหรือเป็นกรดไหลย้อนนะคะ ไปจนถึงเรื่องของอ่าปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายอื่นๆตามมา อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของกรดไหล้ย้อนค่ะ
โอ ส่งผลไปเรียกว่าทั่วจะทางร่างกายแล้วเลยนะ
ค่ะใช่เพราะสิ่งที่เรอออกมาค่ะมันคือไอของกรด
อา
อ่าก็จะเป็นกรดที่ใช้ย่อยอาหารไงคะเสร็จแล้วพอ
อือฮึ
ย้อนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็มักจะมีอาการแสบ
ทีนี้เนี่ยบางคนถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกอาหารรสจัดอะคะเพราะว่าบางคนบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนห้ามทานอาหารรสจัดมันเกี่ยวกันยังไงคะ
อืมความแซ่บเนี่ยคือชาวแซ่บก็จะมีปัญหามากเพราะบอกว่าถ้าไม่แซ่บเนี่ยหนูกินไม่อร่อยเลย
อืม อืม
ปัญหาของกรดไหลย้อนแล้วบวกกับอาหารรสรสแซ่บเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มักจะมาร่วมกันกับอาการท้องผูกลองสังเกตนะคะว่าข้างบนก็ตันข้างล่างไม่ออกแต่ข้างบนก็แบบใส่มาเยอะมากอะค่ะ
อ๋ออือฮึ อะฮะ
แล้วการกินแซ่บหรือกินเผ็ดเนี่ยมักจะเป็นมื้อดึกมื้อกลางคืน
อาทำไมต้องชอบกินของแซ่บตอนค่ำๆไม่รู้เนาะคะอือฮึ
เออ ดังนั้นเนี่ยจะโทษความเผ็ดร้อนแล้วกรดไหลย้อนซะทีเดียวก็ไม่ใช่เสมอไปแต่การกินเผ็ดมันก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่เอื้อต่อการเกิดกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นถ้าคุณกินดึกด้วยถ้าคุณมีอาการท้องผูกด้วย
อา อาแล้วงี้เราต้องเลิกทานเผ็ดเลยไหมคะเลิกทานอาหารรสจัดเลยไหม
ขึ้นอยู่กับดีกรีนะคะดีกรีของการข้อบ่งชี้ต่างๆอ่ะเช่นถ้าเกิดว่าคุณได้ลองกินอาหารลดอ่อนลงแล้วอาการกรดไหลย้อนของคุณดีขึ้นนั่นก็คือควรกินแบบนั้นไปก่อนเพื่อให้กระเพาะได้สมานหรือเยื่อบุต่างๆได้สมานนะคะอย่างดีพักก่อน
อืม อา
<laughs> ไว้สักระยะหนึ่ง
<laughs> ชอบคุณหมอว่าพักก่อน
แต่ พักก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเออกระเพาะยังแบบดูปกติดีอาการกรดไหลย้อนตรงนั้นมันเป็นแค่เพียงอาการอืดละกัน
อือฮึ อืม
แล้วก็ไม่ได้ทุกข์ทรมานอะไรมากการกินเผ็ดหน่อยๆมันก็ enjoy ชีวิตอ่ะมันก็ช่วยขับลมได้ดีที่สำคัญคือต้องระวังไม่ให้ท้องผูก
อืม โอ้โฮถ้าเกิดว่าเราทานเผ็ดคู่ไปกับการทานยาล่ะคะมันจะส่งผลยังไงกับร่างกายบ้างคะคุณหมอ
คือการกินยาเช่นในกลุ่มยาลดกรดยาลดการหลั่งกรดหรือยาขับลมเนี่ยเป็นการช่วยแก้อาการในระยะสั้นๆแน่นอนถ้าเกิดว่า suffer แบบมันปวดมากทำงานไม่ได้ฉันแบบส่งผลต่อภาวะอารมณ์และคุณภาพชีวิตการกินยาก็เป็นตัว
อา อืม
shortcut ช่วยทำให้เราอะแก้การระคายเคืองตรงนั้นได้แล้วก็ลดอาการปวดทุกขเวทนาตรงนั้นได้
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้การทานยาล่ะคะคุณหมอยาแบบไหนเนี่ยที่มันจะช่วยให้ดีขึ้นเมื่อมีอาการกรดไหลย้อนแล้วก็ปลอดภัยอะคะ
ค่ะก็คือเป็นยาที่เป็นกลุ่ม แมกนีเซียมคาร์บอเนตนะคะหรือยาในกลุ่มของ ตัวขับลมนะคะที่ชื่อไซเมติโคนนะคะอันนี้ก็คือช่วยลดและยับยั้งกระบวนการหลั่งกรดได้หรือถ้าเกิดอีกแบบหนึ่งก็คือลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อที่แบบพึงจะเกิดการย้อนอ่ะ
ค่ะ อืม อา มันจะตีขึ้นมาแล้วค่ะ <laughs> ทีนี้พอจะมีเคล็ดลับไหมคะว่าอะไรบ้างคะที่มันจะช่วยทำให้เราป้องกันอาการกรดไหลย้อนหรือว่าวิธีการดูแลตัวเองก็ได้ค่ะคุณหมอ
<laughs> ขับลม ง่ายๆเสริมจากที่หมอได้บอกไปตอนนั้นก็คือลำดับการกินอาหารข้อแรกดื่มน้ำก่อนค่ะดื่มน้ำประมาณสัก
ค่ะ อา ดื่มน้ำ
สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซีก่อนที่จะดื่มกินอาหารนะ
ค่ะ
ถัดไปการต่อรองข้อที่สองของหมอหนูต้องกินผลไม้ก่อนหนึ่งจานไม่ว่าจะเป็นสาลี่แก้วมังกรฝรั่งแอปเปิลเขียวกินผลไม้ที่เป็นเส้นใหญ่ไปก่อนนะถัดไปอาหารถัดไปก็คือก่อนที่จะไปเป็น
อืม
big meal หรือ main course ที่จะแซ่บๆทานผักสลัดหรือผัดผักหรืออะไรก็ตามที่เป็นเส้นใหญ่เราค่อยไปกิน meal ที่แบบว่ามีรสเผ็ดบ้างไปจนถึงการทำ intermittent fasting ก็คือการไม่กินหลังสี่โมงเย็นนะคะถัดไปก็คือเรื่องของการผ่อนคลายลดความตึงเครียดนะคะทานอาหารให้ตรงเวลา แล้วอีกอันนึงคือของการเป็นกรดไหลย้อนคือเคี้ยวไม่ละเอียด สองสามทีกลืน สองสามทีกลืน
รีบ ๆ <chuckles>
คิดดูว่ากระเพาะอาหารทำงานหนักมากอ่ะเขาก็จะแบบว่า
อือฮึ
produce แก๊สหรืออะไรต่างๆนะคะแล้วที่สำคัญอีกหลายๆคนคือไม่กินผักไงแล้วก็กินอาหารที่กระตุ้นการหลั่งกรดเยอะก็คือพวกโปรตีนที่สูงมากๆกับพวกเนื้อสัตว์เยอะๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการกรดไหลย้อนและอีกอันนึงคือตามงานวิจัยเลยคือน้ำหนักเยอะ
เนื้อสัตว์เยอะๆอือฮึ ค่ะ อ๋อ
คนอ้วน พออ้วนเสร็จพ้น บี เอ็ม ไอ ที่สูงอะค่ะเกินยี่สิบห้า
อือฮึ
เกิน สามสิบ เนี่ยก็คือเอื้อต่อการกดเกิดกรดไหลย้อนได้เยอะมากดังนั้นเนี่ย
อือฮึ
ข้อหนึ่งของกระบวนการการรักษากรดไหลย้อนคือการลดน้ำหนัก
ปัจจัยในการเกิดเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาตัวหรือว่าวิธีการป้องกันมันก็เลยมีหลายอย่างเช่นเดียวกันนะแต่สำหรับใครนะคะที่มีอาการกรดไหลย้อนอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้โชคดีมากๆที่ได้มาเจอคุณหมอแล้วก็พูดคุยกัน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยให้วิธีนอกจากว่างดกินแซ่บไปเลย อันนั้นดูใจร้ายสำหรับคนชอบกินเผ็ดนะคะ ก็ลองทำตามที่คุณหมอแนะนำได้นะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าวันนี้เนี่ยหลายๆคนจะได้เคล็ดลับแล้วก็วิธีการรับมือกันอย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
และถ้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เรื่องราวความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ
ค่ะ
ส่วนสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ก็สามารถติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ Get Good Life ค่ะ กับรายการชีวิตดีๆ with Expert จะได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ปิ่นและคุณหมออ้อมต้องขอลาไปก่อนค่ะ Get Good Life เราอยากเห็นคนไทยมีชีวิตดีๆ สวัสดีค่ะ